เดี๋ยวเรามาทำงานกันต่อ มาทำวันนี้เขาจะทำ จะขุด ขุดดินออกมา แล้วเดี๋ยวดูรากมัน ไอ้ตัวเนี้ยต้นเนี้ยมันเป็นต้นเพกา แสดงว่ามือซน มือไม่ค่อยดี เวลารากมันน่าจะเน่าแล้วแล้วขุดขุดลงไปก็ดูว่า รากมันเน่าระดับไหน ถ้ารากมันเน่าแล้วมันก็ทำไม่ยากแต่ก็ ตัดได้เลย อันนี้ก็ใส่ได้หลายสองสามถุง ถุงหนึ่งก็แค่นี้พอไม่ถึงครึ่ง ว่าเดี๋ยวคนยกจะยกไม่ไหว นี่ติดอะไรนะอันนี้น่าจะเป็นรากมัน อันนี้เป็นรากมัน พอพี่เผลอสับแล้วจริงๆเนี่ยตอนทีแรกนะเข้าใจว่าไอ้รากนี้น่าจะเป็นรากไอ้อย่างอื่นแต่พอนึกไปนึกมาอ๋อพอเราขุดไปขุดไป มันเป็นรากต้นมะรุมต้นมะรุมนี่เราจะเก็บไว้อยู่เอาไว้กินยอด เมื่อก่อนมันต้นใหญ่เราตัดลงมาแล้ว เหลืออยู่แค่นี้ เอาไว้กินยอด เพราะว่ามันสูงมากเกินแล้วมันอยู่ใกล้บ้าน เวลาลมมามันก็ค่อนข้างจะอันตราย เรากินแค่ยอดก็พอ อันนี้ก็น่าจะเป็นหินอันนี้อันนี้ของแท้หินแต่หินนี้น่าเป็นหินก้อนใหญ่ งัดออกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน ขุดขุดก่อนแล้วค่อยงัด หินแบบนี้ปู่เขาจะชอบเอามา หินใหญ่ ขุดไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ถ้าทำแบบนี้มันจะทำให้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ไม่ต้องโหม ถ้าโหมแล้วจะเหนื่อยเร็ว โอเคบรรเลงต่อ เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะ เอาน้ำเย็นก่อนนะ
โอ้แดดจัดแล้วเด้ปะยา แดดจัดมากแล้ว
น้ำเย็นๆแต่ไม่เจี๊ยบ
หากไงแล้วเนี่ย นี่หากบีบมันเลย ก็เลย นี่ มันไปทางไหน
ข้างล่างมันเป็นถ้ำ เสียงดัง บุกบุก เห็นไหม เสียงแบบนี้เสียงแบบนี้คือประมาณว่าข้างล่างเป็นถ้ำ บุกบุก อย่างงัดมากนะดูเสียมด้วยเดี๋ยวด้ามหัก
เสียมาทาง
ไม่ได้หรอกทำทำงานโหมแบบนี้มันทำให้เราเหนื่อย เราต้องทำให้เป็น เราต้องไม่ใช้กำลัง ใช้พอดีพองาม เหมือน เต่ากับกระต่ายนะฮะ เต่าไปช้ายังชนะเลย ไม่ชนะยังไงก็ต้องถึงเส้นชัยอ่ะ ยังไงมันก็ต้องถึง ยิ่งเส้นชัยไม่มีใครย้ายไปไหนอยู่แล้ว ยังไงถึงแน่นอน ถ้าไม่มีใครย้ายเส้นชัยหนี แล้วก็ ใส่ถุง นี่เราจะประหยัดงบ ไปจ้างคนโน้นคนนี้ ถูกๆไม่มีใครเขาเอาแล้ว ถ้าเราอยากประหยัดเราต้องทำเอง อันไหนเราทำไม่เป็นเราก็ค่อยจ้างเขา รากแล้วโดนตัดแล้ว นี่คือวิธีถอนรากถอนโคน ถอนรากถอนโคน ใกล้เคียงไหม
อืม
ยัดเข้าไปอีกยัดเสียมเข้าไปลึก
เดี๋ยวขึ้นว่าขาด
ๆมีตะขาบอยู่หนึ่งตัว เอาให้โอกาสมันไป ให้โอกาสมันหนีให้โอกาสมันหนี ให้โอกาสมันหนี ขนาดนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะ ถ้าไม้เนื้อแข็งจะขนาดไหน โอ้เยี่ยมเป็นไง <laughs> โยนมา โยนมาใส่คนนี่แหละ เออ มันประมาณว่าไม่ยอมช่วยเลย นั่งเชียร์อย่างเดียว
อืมอืม กำลังนี่
กำลังเน่า ก็งานใครงานมันไง เนี่ยงานเรา ได้หลายถุงแล้วนะ อันนี้ภาระอย่างใหญ่หลวง อันนี้ก็ต้องขุดอีก อันนี้ก็ต้องขุดก่อนแล้วก็ค่อยสับ ขุดแล้วค่อยตัด